คือถ้ำแห่งความรกร้างซึ่งเป็นที่อาศัยของสัตว์ดึกดำบรรพ์นานาชนิด
เห็นไหม
และที่สำคัญ มันยังเป็นรังไข่ของไดโนเสาร์บางตัวอีกด้วย
โอ้มีไดโนเสาร์ด้วย มีไดโนเสาร์ด้วยเห็นไหม
และเราก็ได้พบกับ เจ้าเทอราโนดอน ไดโนเสาร์ชนิดบินได้เหมือนนก
ไดโนเสาร์ด้วยเห็นไหม
มันคอยระแวดระวัง
ไดโนเสาร์กินเนื้อน่ะมีตาขยับได้ด้วย
อยู่บนหน้าผา จับจ้องทุกสิ่งที่เคลื่อนไหว โดยเฉพาะไข่ที่อยู่เบื้องล่าง
ว้ายมีงูด้วยเห็นไหม
วันใด ออกหาอาหารไม่ได้ ไข่ของไดโนเสาร์ และเจ้าตัวอ่อนที่เพิ่งลืมตาดูโลก
มาเฝ้ากรอบแล้ว
ก็คืออาหารชั้นดีของมันนั่นเอง ไม่ใช่แต่เจ้าเทอราโนดอนเท่านั้น ไอ้เจ้างูยักษ์ก็ยังไม่ละเว้นที่รอคอยจังหวะเพื่อฉวยโอกาส
งูใหญ่
แย่งอาหารชิ้นเดียวกันนั้นมาเป็นเจ้าของ และเราหวังว่า มันคงไม่เห็นพวกเราที่นั่งอยู่บนรถ เป็นอาหารเหมือนกับไข่ของไดโนเสาร์นะครับ
อุ้ยไดโนเสาร์ลูกไดโนเสาร์อุ้ย
ห่างจากถ้ำรังไข่โอ้โห เจ้าบอนโทซอรัสมันคือยักษ์ใหญ่คอยาวเจ้าแห่งหนองบึง มันคือไดโนเสาร์ซึ่งถือกันว่า เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกมีมา
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเลย
และที่ใหญ่ สุดๆเห็นจะได้แก่เจ้าโซโลพอด
อุ้ยมีนกด้วยอุ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย
ซึ่งมีน้ำหนักถึง 30 ตัน หรือเท่ากับช้าง 5 เชือก
เห็นไหม
ไดโนเสาร์พันธุ์นี้ ชอบกินพืชเป็นอาหาร หนองบึงแห่งนี้จึงเป็นขุมทรัพย์แห่งอาหารของพวกมัน
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย
และใกล้กันนั้น เราจะเห็นไดโนเสาร์อีกชนิดหนึ่ง
มีตัวนี้
ขวามือนั่นไง มันมีชื่อว่าไทรซีราทอปส์
มีตัวนั้น อ๋อ
หรือไทรเซอราทอปส์ ซึ่งเป็นชนิดกินพืชเหมือนกับเจ้าคอยาวมันมีเขาสามเขา
โอ้ไดโนเสาร์น่ะ
มีแผงที่หัวเหมือนจาน นั่นแหละคืออาวุธไว้คอยป้องกันตัวต่อไดโนเสาร์พันธุ์ดุร้ายที่กินเนื้อเป็นอาหาร แต่ก็ยังดีที่เจ้ายักษ์ใหญ่คอยาว
โอ้ยมีน้ำด้วยลงน้ำ
และไอ้หัวจานสามเขาพวกนี้
มีคนด้วยมีคนด้วย
มันไม่กินคน
โอ้โห
น่ารักอะไรกัน
โอ้โหดูดูนะดูนะ มันมีมนุษย์ด้วย
เมื่อมีธารน้ำตก ก็น่าจะสันนิษฐานกันว่าน่าจะมีมนุษย์อาศัยอยู่ หลังจากที่พวกของไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้ว จากนั้นมา สัตว์ที่มีชีวิตก็ถือกำเนิดเกิดใหม่ขึ้นบนโลก
น่ะพี่ไบร์ทไปอยู่ไหนน่ะตรงนั้นน่ะ
ว่ากันว่า เจ้าลิงจอนนั่นแหละคือบรรพบุรุษของมนุษย์ยุค และของพวกเรา เราจะเห็นชีวิตของมนุษย์ยุคนั้น มักมีที่อยู่อาศัยตามถ้ำตามแนวเชิงเขาที่มีหิมะ อันเป็นที่มาของแหล่งน้ำ
พี่ไบร์ทน่ะพี่ไบร์ทไปทำอะไรน่ะ
ความอุดมชุ่มชื้น ซึ่งมนุษย์ยุค
อุ้ยมีกระรอกด้วย
สามารถหาอาหารกินได้ โดยการล่าสัตว์ด้วยอาวุธที่ทำจาก
กระรอกกระรอกเหยียบเหยียบเหยียบ
และไม้ เครื่องนุ่งห่มก็ทำจากหนังสัตว์ที่เหลือจากอาหารนั่นเอง และใกล้กันนั้น
โอ้ย
ไอ้เขาหลังหนาม
อุ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เหมือนคนเม่น พันธุ์นี้คือ
ตรงนี้ตรงนี้โอ้ย
แองคิโลซอรัส ทั้งลำตัวบึกบึน ทรงพลัง เหมือนรถถังหุ้มเกราะ จนไม่มีใครกล้าต่อแยกับมันได้เอาละทุกคน เส้นทางนี้ออกจะวิบากสักหน่อยนะครับ มีทั้งน้ำขัง พื้นผิวก็ขรุขระ นั่นไง เจ้าโคโดโม
โอ
สัตว์เลื้อย้คลานขนาดยักษ์ที่ชอบความชื้นแฉะและยังได้ชื่อว่า จอมลักขโมยอาหารที่แสนดุร้าย
โอ้
แต่นั่นไง ไดโนเสาร์กะโหลกเหล็ก
โอ้ยอะไรเนี่ย
พากีเซฟาโรซอร์ ไอตัวนี้ พฤติกรรมของมัน จะเหมือนกับแพะภูเขา ที่วิ่งชนกันโดยเอาหัวโขกกัน
เอาหัวโขกกันด้วย
โดยเฉพาะพวกที่กำลังคึกคะนอง
ตื่นเต้นไหม
และเพื่อการต่อสู้เอาชนะ
สนุกไหม
และที่ตรงกันข้ามนั้น เราจะเห็นมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่นั่นไงสเตโกซอรัส ไดโนเสาร์หลังหนามอีกชนิดหนึ่งที่สันหลังมีเกล็ดใหญ่ ชายหนามงอกเป็นแผงเรียงกัน
โอ้
และเกล็ดที่ว่านั้น มันมีไว้เพื่ออะไรกันนะ
บายบายเลย
ก็มีไว้ในการบังคับทิศทางเพื่อการเดินนั่นไงล่ะเห็นไหมล่ะมันกำลังวิ่งอยู่นั่นไง
ว้าว จะกัดไว้ไหม
ณจุดนี้
จะกัดไว้ไหม
ความดุร้ายกำลังจะเริ่มขึ้น
อ้าย
เพราะเราได้เข้าสู่เขตอันตราย
โอ้ย
ของพวกไดโน้เสาร์พันธุ์กินเนื้อตระกูลต่างๆที่ขึ้นชื่อลือชาเห็นจะได้แก่
โอ ย อ้ายกลัวไว้แล้วอ้า
ไทแรนโนซอรัส
ยอยู่กับพ่อไม่ต้องกลัวนะ
บางตัวนั้นมีแผงกระโดงเป็นแผ่นอยู่บนหลัง
โอ
จัดว่าหายากชนิดหนึ่ง
้
และทางด้านซ้ายมือนั่นไง เราจะเห็นไดโนเสาร์อีกชนิดหนึ่ง
โอ้ย
มีหงอนที่หัว
โอ้ยโอ้ย
ตาคล้ายเป็ด มีชื่อว่าพาราซอร์ ดูที่หงอนของมันช่างยาว
เสียงไดโนเสาร์ลูก
แถมยังมีกลมๆที่เหมือนกับเป็นช่องลมที่มีไว้เพื่อการหายใจ ถ้าหาก
เสียงอะไร
ถ้าหากเป็นเหยื่อของ
เสียงอะไรลูก อ๋อ
เจ้าไทแรนโนซอรัส พันแสนดุร้ายที่อยู่ใกล้ๆนั่นเอง
โอ้ย
และเมื่อพูดถึงเจ้าทีเล็กหรือไทแรนโนซอรัส
ย้อยนอนโดนกินลูกนะเห็นไหมโดนกินแล้ว
จะมีใครบ้าง ที่ไม่รู้จักถึงความร้ายกาจ
โดน
ที่กินสัตว์ที่อ่อนแอกว่าเป็นอาหาร
กินแล้วโดนกินแล้ว
มันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวจริงๆและเมื่อมันยืน
อืม
จะสูงราว5 เมตร และมีความยาวจากหัวถึงหางถึง 14 เมตร พละกำลังจากท่อนขาอันใหญ่โต
กลัวไหมกลัวไหม
ซึ่งเต็มไปด้วยมัดกล้ามแม้กึ่งเดิน
มันกลัวกลัวไหมลูก
แต่ก็มีกรงเล็บที่แหลมคม
กลัวครับ อันนาตัวนั้นน่ะ
ตามด้วยหัวใหญ่โต
อันนาดูสิดูข้างนี้ดิ
เขี้ยวงง
ตรงนี้
ราวกับคมเคียวนั้นสามารถขบเคี้ยวเหยื่อ
กลัวไหม
และฉีกให้เป็นชิ้นๆในพริบตา
กลัวครับ
ไม่เชื่อ คุณจะลองให้มันเคี้ยวดูเล่นบ้างก็ได้นะครับ
โอ้ โอ้ สุดแล้ว ว้าว นู่นนู่นมีข้างบนด้วย นู่นมีข้างบนด้วย อืม ว้า กลัวไหม สุดยัง
ไม่สุดเลย
ยังไม่สุดเลย มีอีกมีอีกมีอีก โอ้ยมีน้ำด้วย
อ้าวมี อ้าวมี ก็มันมี ตรงนู้นนี่
อุ้ยช้างช้าง ช้างพ่นน้ำ
อันนี้ช้างงอไงมาก
ช้างตัวใหญ่มาก
ยังไงมากเราไม่
โอ้ โอ้เสร็จแล้วอ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye อันนี้ bye bye กล้องเลยนะ bye bye
แต่
สุดแล้วครับ